ย้อนไปเมื่อ 7 ปีที่แล้วที่เริ่มเป็นแม่ค้านะคะ
ครับ อ่าฮะ
ตอนนั้นน่ะตัวน้ำผึ้งมะนาวในท้องตลาดยังมีไม่เยอะ
ครับ
แล้วประกอบกับว่าเราได้ลองทำสูตร
อ่ะ
ชงกินกันเอง แล้วปรากฏว่ารสชาติได้
อ๋อ
ก็เลยลองมาทำขาย
อ่าฮะเป็น
เต็มตัวกรรมวิธีที่เราใช้ในการคั้นน้ำมะนาวไม่ให้ขม
ครับ อืม อ
อันนี้ค่ะถือว่าเป็นจุดเด่นของเราเลยค่ะ
ืม
เริ่มแรกนะคะของเราเป็นแฟรนไชส์ผึ้งยิ้มทำมา
อ๋อแฟรนไชส์
7 ปีส่วนในรูปแบบนี้ค่ะเป็นตัวเข้มข้นเข้าสู่ปีที่ 2 แล้วค่ะ
ครับ อืม อืม
ของเราใช้น้ำผึ้งแท้
อ่าฮะ
และน้ำมะนาวสด
ครับอืม
ฉะนั้นสุขภาพได้เต็มๆอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเรื่องความชุ่มคอ
อ่าฮะ อืมอืม
แล้วก็ตัวน้ำผึ้งเนี่ยเหมือนยาอายุวัฒนะตามธรรมชาติซึ่งลูกค้าทานเข้าไปอะค่ะ
อ่าฮะ
ลูกค้าสามารถรับรู้ได้ว่าเฮ้ยมันสดชื่นขึ้นนะ
ครับ อ่าฮะ
มันดีต่อสุขภาพนะ
ผึ้งยิ้มอนาคตเนี่ยจะไปถึงจุดไหนครับ
เราอยากจะมีเหมือนเป็นศูนย์รวมวงจรที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผึ้งทั้งหมด
โอ้โหมันมีอะไรบ้างฮะ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวน้ำผึ้ง
อ่าฮะ
แปรรูปไปจนไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเบเกอรี่หรืออะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับน้ำผึ้งทั้งหมด
อ่าฮะ อ๋อ
เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราค่อนข้างจะมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่ง
สิ่งที่เราตัดสินใจวันนั้นเลิกการเป็นพนักงานเงินเดือนประจำแล้วมาเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับถือว่าเราตัดสินใจได้ถูกต้อง แล้วหรือยัง
ถือว่ามันพลิกชีวิตค่ะ
พลิกชีวิต
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าจากพนักงานประจำมันก็อยู่ใน comfort zone
อืมถูก
ค่ะ พอเราเปลี่ยนมาเป็นแม่ค้ามันก็อีกบทบาทหนึ่ง
อ่าฮะ อืมฮึ
จากแม่ค้าจะมาลองเป็นเจ้าของธุรกิจในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง
อืมฮึ อ๋อ อ่า
เข้า modern trade
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือจากวินาทีที่เป็นแม่ค้าเราไม่เคยคิดหรอกค่ะว่าเราจะเข้า
ครับ
modern trade ได้
อ่าฮะ
แต่วันนี้ทาง modern trade ให้ความสนใจไม่ใช่แค่นั้นก็จะมีร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆ
ครับ อ๋อ
รวมไปจนถึงต่างชาติให้ความสนใจเรารู้สึกว่า มันเกินกว่าที่เราคิดไว้เยอะค่ะ
ครับ